สวัสดีค่ะทุกคน ใบตองกินไปตามใจเรานะคะ วันนี้ใบตองจะมาพาทุกคนทำอาหารง่ายๆกับใบตองอีกแล้วค่ะ จะทำปลาผัดพริกนะคะ หรือว่า ถ้าบ้านนอกของใบตองก็จะเรียกปลาผัดพริกแห้งนะคะ เหมือนปลาฉู่ฉี่ของสมัยนี้แหละค่ะ แต่ว่า ไม่ใส่ในกะทินะคะ เป็นปลาผัดพริก แบบโบราณแบบแห้งๆค่ะนะคะ เดี๋ยวใบตองจะบั้งปลานะคะ แล้วก็ไปทอดจนกรอบเลยค่ะ บั้งปลานะคะ ใบตองใช้ปลาตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าใบตองกินคนเดียวนะคะ ก็เลยใช้ปลาตัว เล็กๆนะคะ นี่ค่ะ เอาหัวมันออกแล้ว ใบตองว่าส่วนหัวของปลาเนี่ยมันเหม็นคาวค่ะทุกคน ใบตองก็เลยเอาหัวออกนะคะ เนี่ยค่ะ บั้งปลา ให้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวใบตองขอเอามีดใหญ่ๆมาตัดครีบตรงนี้มันออกหน่อยค่ะ ให้มันเรียบร้อยไปเลยค่ะ ได้ปลาแบบนี้แล้วค่ะใบตองตัดครีบมันเรียบร้อยไปแล้ว ตัดครีบตัดหางให้เรียบร้อยไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็ทอดเลยค่ะ ทอดให้เหลืองกรอบเลยนะคะ ง่ายๆนะคะทุกคน ทอดเลย กระทะของใบตองใบเนี้ย สังเกตไหมคะใบตองจะชอบใช้ มันไม่ติดกระทะนะคะทำอะไรก็ไม่ติดกระทะ แล้วก็ เหมือนทำอะไรแล้วอุณหภูมิความร้อนของ อาหารที่ทำอ่ะมันพอดีเลยค่ะทุกคน ก็เลยใช้กระทะใบนี้นะคะ อาจจะดูแบบดำๆเคลอะๆหน่อย แต่มันทำอาหารอร่อยมากเลยค่ะทุกคนนะคะ เป็นกระทะแบบ มันไม่ใช่กระทะสแตนเลสนะ เป็นกระทะ ปกติที่ ใช้กันตามบ้านนอกนะคะ จะได้อุณหภูมิที่พอดี ถ้ากระทะสแตนเลสนะคะกระทะใหม่ๆเนี่ย อุณหภูมิมันเหมือนจะไหม้ข้างนู้นไหม้ข้างนี้แล้วแบบเหมือน เกือบจะไหม้แต่มันไม่พอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้คือเราเร่งไฟเราเบาไฟแค่ไหนก็จะได้อุณหภูมิที่เราตั้งใจเลยค่ะใบตองว่ามันเป็นที่ตัวของ เนื้อกระทะด้วยนะคะ ก็เลยชอบมากกระทะใบนี้นะคะ เหลืองกรอบนอกนุ่มในแล้วค่ะทุกคน เอาขึ้นจากกระทะนะคะ แล้วก็ เอาไปพักไว้ที่กระดาษซับมันก่อนค่ะ แล้วก็ จะเอากระทะนี้ไปเทน้ำมันออกนะคะ เหลือไว้แค่นิดหน่อยค่ะ เหลือน้ำมันติดก้นกระทะไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาผัดเครื่องแกงกันเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะเครื่องแกงนะคะ เป็นเครื่องแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็จะมีใบมะกรูดนะ ที่ใบตองได้ซอยไว้นะคะ เอาไว้ใส่ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เครื่องปรุงของเขาก็จะมีผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ น้ำปลาน้ำตาลค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนที่สุดเลย แล้วก็ผัดให้หอมเลยนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ไฟอ่อนๆผัดหอมๆนะคะ ผัดเครื่องแกงให้สุกดีค่ะ พอเครื่องแกงสุกดีแล้วนะคะ ก็เริ่มปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่น้ำนิดนึงได้นะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ นิดนึง เพราะว่าถ้าใส่เยอะแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็น น้ำเยอะค่ะ ไม่ได้นะคะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ผัดสูตรนี้ต้องใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บลงไปเลย เค็มหวานนะคะ แต่อาหารเมนูนี้ก็จะออกหวานๆเนาะ ผัดฉู่ฉี่จะออกหวานๆนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสค่ะ ชิมรสค่ะว่าหวานเค็มได้ใจเราหรือเปล่านะคะ โอเค ทีนี้เราก็เอาปลานะคะ ที่เราทอดไว้สักครู่นี้เอามาใส่ค่ะ แล้วก็ กลับพลิกไปพลิกมานะคะ กลับพลิกไปพลิกมาให้เครื่องแกงเนี่ยเข้ากับตัวปลานะคะ รัดเข้ากับตัวปลาค่ะ ขั้นตอนนี้ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟไม่แรงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ให้พริกแกงเข้าไปกับตัวปลาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ยากค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะไหม้นะคะ ปิดไฟค่ะ พอปิดไฟแล้วเราโรยใบมะกรูดลงไปค่ะ โรยใบมะกรูดลงไปนะคะ โรยใบมะกรูดลงไปแล้วก็พลิกกลับไปกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้ใบมะกรูดไปอยู่ทั้งสองด้านของปลาเลยนะคะ ฉู่ฉี่ปลาผัดแห้งปลา แบบไม่ใส่กะทิค่ะ เป็นฉู่ฉี่ปลาแบบโบราณนะคะ บ้านใบตองนี่ก็ถ้าได้ปลาช่อนนะคะ ก็จะทำปลาช่อนทอด ปลาเล็กปลาน้อยทอดนะคะ แล้วก็มาผัดแบบนี้ค่ะ ปลาขยงนะคะ ปลาขยงก็จะเอามาผัดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ผัดแห้งปลาฉู่ฉี่ปลา แบบโบราณนะคะใบตองตักใส่จานก่อนนะแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะจ๊ะ ใบตองทำคนเดียว ก็จะแบบ เงอะงะหน่อย <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ ทำคนเดียวไม่มีใครถ่ายให้ก็แบบนี้แหละ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ผัดแห้งปลาฉู่ฉี่ปลานะคะ แบบโบราณค่ะ อร่อยอร่อยเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ใบตองขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปของใบตองนะ ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ใบตองด้วยนะคะ ให้ใบตองได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ทักทายใบตองบ้างนะทางคอมเมนต์นะคะ Say hi <laughs> สวัสดีคำเดียวก็ได้ค่ะใบตองจะได้กำลังใจมากๆเลย ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ผัดพริกปลาทับทิมค่ะ ผัดพริกแห้งปลาทับทิมนะคะ หรือว่าฉู่ฉี่ปลาทับทิม แบบไม่ใส่กะทิค่ะ มากินข้าวอร่อยๆด้วยกันเลยค่ะ